จากเรื่องนี้นะครับไปต่อที่ โรงเรียนเตกาเดรุนธรรมอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับร่วมกับทางสถาบันขงจื่อนะครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันทักษะวิชาการโรงเรียนเอกชนสอนภาษาจีนเทียที่ สิบสาม นะครับเพื่อที่จะยกระดับกระตุ้นการเรียนภาษาและวัฒนธรรมของจีนนะครับของนักเรียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ที่โรงเรียนเตกาเดรุนธรรมอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับพณท่าน หยางหนิงร่องกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นประธานพิธีมอบรางวัลการแข่งขันทักษะวิชาการโรงเรียนเอกชนสอนภาษาจีนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเทียที่ สิบสาม นะครับโดยสถานกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนณจังหวัดขอนแก่นสมาคมโรงเรียนสอนภาษาจีนร่วมกับโรงเรียนเต็กกาดรุณธรรมอำเภอชุมแพขอนแก่นและสถาบันขงจื่อมหาวิทยาลัยมหาสารคามร่วมกันจัดงานขึ้นนะครับเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงศักยภาพการเรียนการสอนภาษาจีนในประเทศไทยเพื่อที่จะสามารถผลิตบุคลากรที่มีทักษะการสื่อสารภาษาภาษาจีนที่ดีและการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาจีนให้สูงขึ้นและเป็นการกระตุ้นการเรียนภาษาและวัฒนธรรมจีนของนักเรียนให้มีโอกาสแสดงถึงความสามารถด้านภาษาและวัฒนธรรมจีนพร้อมครับ
พณท่านยางหนิงร่องกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนณจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวว่าวัฒนธรรมจีนมีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานมีการเรียนรู้และมีความใกล้ชิดจากวัฒนธรรมอื่นๆภาษาเป็นสื่อนำวัฒนธรรมโดยการเรียนภาษาจีนสามารถเฮ็ดให้วัฒนธรรมจีนผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมไทยปีหน้าจะครบวาระครบรอบห้าสิบปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศจีนและประเทศไทยซึ่งปัจจุบันค่ะประเทศจีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดเป็นตลาดนักท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดเป็นตลาดส่งออกสินค้าทางการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดและเป็นประเทศสำคัญในการลงทุนเข้ามาของประเทศไทยโดยสถานกงสุลใหญ่จีนค่ะจะสนับสนุนอย่างเต็มที่ในการร่วมกันส่งเสริมการศึกษาภาษาจีนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนการเรียนการสอนภาษาจีนและความร่วมมือระหว่างจีนกับไทยให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้นต่อไป โดยการแข่งขันทักษะวิชาการโรงเรียนเอกชนสอนภาษาจีนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สิบสาม ประกอบไปด้วยกิจกรรมการแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาจีนการขับกลอนจีนการคัดลายมือเขียนพู่กันจีนการร้องเพลงล่ำนาฏศิลป์จีนละครสั้นและวาดภาพค่ะ
ครับ